แม้แต่หมอมันก็ยังตายอยู่นะ ฮะ หมอไม่ได้รักษาคนนะรักษาโรคนะหมอเนี่ย บางทีก็อาจจะรักษาสัตว์ก็มีป้ายนั่นนะ สัตวแพทย์นั่นนะ <laughs> ฮะ เคยเห็นป้ายไหมล่ะหมอรักษาคนอย่างนี้มีไหมล่ะ มีแต่รักษาโรคทั้งนั้นเลยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเห็นไหม ขึ้นป้ายก็มีแต่หมอรักษาโรคทั่วไปอย่างเงี้ยไม่มีหรอกว่าหมอรักษาคน แล้วมันจะมั่นคงตรงไหนล่ะบัด มั่นคงไหม มันไม่มีความมั่นคงหรอกชีวิตนี้นะ ถ้าหากเราไม่ฝึกไม่หัดตัวเองเนี่ยซ้อมไว้ทีละ เจอเหตุการณ์ฉุกเฉินมามันจะเป็นยังไงล่ะจะทนไหวไหมล่ะโดนทุกข์มันบีบคั้นน่ะ โดนทุกขเวทนามันบีบคั้นทางกายทางใจน่ะนะถ้าเราไม่ซ้อมฝึกสติไว้เนี่ย น่ากลัวมากนะสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย สิ่งที่เราไม่เคยไปเนี่ยอาจจะเคยไปมาแล้วแต่มันลืม นรกก็อาจจะเคยตกมาแล้วแหละ เปรตก็อาจจะเคยเป็นมาแล้วแหละ อสุรกายนี่ก็เคยเป็นมาแล้วอย่างเงี้ยแต่มันจำไม่ได้ หมูหมาเป็ดไก่พวกนี้มันเป็นมาหมดแล้วแหละ เทวดงเทวดาอินพรหมอะไรพวกนี้เป็นมาหมดแล้ว มนุษย์เราก็เคยเป็นมาแล้วแต่มันจำไม่ได้ ตกนรกนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะก็จะผุดขึ้นมาได้บัดนี้ พอผุดขึ้นมาแล้วมันหลายปีหลายล้านปีเมืองมนุษย์สัญญาเก่าๆมันลืมแต่กรรมยังไม่หมด ที่เราทำไว้เนี่ยมันบันทึกไว้หมด วิบากบางอย่างก็อาจจะหลุดไปเบาบางออกไป แต่พอเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันห้ามความคิดตัวเองไม่ได้บัดนี้ คิดหนึ่งกระทงมันก็บันทึกเข้าไปหนึ่งกระทงปรุงหนึ่งกระทงหนึ่งกรรมก็บันทึกเข้าไปเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ เห็นไหมล่ะกรรมตัวนี้แหละร้ายกาจมากที่สุดคือความคิดเนี่ย บันทึกเข้าไปเรื่อยบันทึกเข้าไปเรื่อยหาประมาณหาที่สุดไม่ได้ถ้าเรา ไม่มีสติอยู่กับลมหายใจ มันก็จะบันทึกเข้าไปเรื่อยไม่มีประมาณไม่มีการจัดเก็บ เพราะตัวนี้เป็นเรื่องของน้ำมันไม่เหมือนเราเทน้ำใส่ตุ่มเนี่ยเต็มแล้วมันยังล้นออกอยู่แต่ตัวนี้เนี่ยบันทึกไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเรายังเกิดอยู่ เกิดทางมโนกรรมนี่แหละมันร้ายกาจที่สุดนั่นนะ